กราบสวัสดีผู้ติดตามของช่อง YuGiTo ทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็กลับมาพบกับผม YuGiTo กันอีกแล้ว เราก็ยังอยู่กับเว็บ FG Shop นั่นเองนะครับผม วันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดให้ทุกท่านนะ แล้วอีกอย่างนะครับผม วันนี้ทางเว็บ FG Shop ของเรานะครับ หรือทางร้าน FG Shop นะครับ ก็ทำการลดราคาสินค้าแล้วก็เพิ่มสินค้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เราก็จะมาจัดกันเลยนะครับผม ผมก็มีอีกรหัสหนึ่งผมก็เติมไปแล้วที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสุ่มเล่นสักหน่อยหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ลดแล้วนะครับผม ก็อย่างเช่นเคยวันที่ 29 ถึงวันที่ 4 นะครับ ก็ลดไปหลายวันเลยทีเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ราคาอาจจะลดลงอีกก็ได้นะครับผม ถ้าแบบมีคนแบบ ยังไงดี แบบซื้อกันเยอะ เพราะว่าแบบสินค้ามีกันมาเรื่อยๆนะครับผม ก็เราไปเช็คเครดิตกันก่อนนะครับ ตอนนี้เครดิตมีอยู่ 49 บาทนะครับผม ของผมเองนะฮะ ก็เราก็มาดูกันนะครับว่า เรียกว่าไงดี ผมจะทำอะไรผมก็ลืมแล้วตอนนี้ อ๋อ อย่างแรกท่านใดที่ต้องการจะเติมเครดิตเพิ่มนะครับ ก็อย่าลืมใส่ลิงก์ของซองอั่งเปา True Money Wallet นะครับ ก็แล้วกดยืนยันการเติมเงินไปแล้วผม แต่ท่านใดที่ลืมวิธีทำก็สามารถดูคลิปได้นะครับผม ก็ท่านใดที่รอโค้ดก็เอาไปเลยนะครับผม วันนี้ก็จะไปไวกันนิดนึงนะครับผม ของวันนี้นะครับก็คือ sg.layer08 นะครับผม อีกครั้งนะครับผม sg.layer08 นะครับผม กดไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผม เรามาเช็คกันหน่อยดีกว่าว่าเข้าหรือยังนะครับผม 3 2 1 ตอนนี้ก็เข้าไปที่เรียบร้อยนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง YuGiTo ด้วยนะครับผม ส่วนกิจกรรมก็ยังรออยู่นะครับ ก็ถ้ามันไม่มีเพิ่มแล้วก็จริงๆก็จะเริ่มแจกกันเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ